เราก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะครับ กันที่เปี่ยมศักดิ์ 99 ครับผม
เขาเคลมนะครับว่าเป็นโกดังที่มีขายสินค้าทุกอย่าง และที่สำคัญคือยังไงตัวเล็ก
โอ้ ที่สำคัญนะครับ ถูกที่สุดในโลกด้วยนะครับ
ย้ำนะครับในโลกนะครับ
ในโลกแต่
ดู มันกว้างใหญ่มากดี
ยิ่งใหญ่มโหฬาร ได้อะไรแม่
โอ้ไอ้นี่นะที่วางจานหรือเปล่า
กี่บาทแม่
7 บาทเอง
7 บาททุกคนดู
7 บาท
เดี๋ยว อะไรครับแม่
ช้อน
เอาไปไหนครับแม่
ช้อนสวยมากเลย
นี่ใครอยากได้แบบที่นึ่งนี่นะครับ นี่เครื่องครัวละ อันนี้มาเครื่องครัวก็พวกแบบ มีดตะหลิว ยังมี
ไม้กอล์ฟ
ไม้กอล์ฟด้วยนะครับ กระเป๋าเดินทางก็มี นะครับ ลิ้นชัก โอ้โหพลาสติก ไม่มีอะไรบ้าง
เออ ไม่มีอะไรบ้างตอนเนี้ย
ให้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน
ตายแล้วตายแล้ว
นี่
เคยแบบว่าซื้อของจะต้องร้องขอชีวิต
คือมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นเลยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
LekToh Moment นะครับ
ครับเราอยู่กันในรายการ
ติดโซเที่ยว
ซึ่งเป็นติดโซเชียลจริงๆนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาแกะของสุ่มใช่ไหมต้นเล็ก
<chuckles> ใช่แล้วครับ
ห่างหายจากการที่เราพาไปทัวร์ไปออกเดทข้างนอกกันมาหลาย EP แล้ว
หลาย EP แล้วครับ
นะครับวันนี้เราเลยถือโอกาสพาทุกคนออกมานอกสถานที่บ้าง
ใช่แล้วครับ
นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหน
เราก็อยู่กันที่บางใหญ่นะครับโตโต้ <chuckles>
โอ้ยบางใหญ่จังหวัดนนท์แล้วบางใหญ่จังหวัดนนท์มีอะไรพิเศษครับวันนี้
ใช่ เราก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะครับ กันที่เปี่ยมศักดิ์ 99 ครับผม
เขาบอกว่าโกดังที่เนี่ยนะครับของเปี่ยมศักดิ์ 99 เนาะ
ครับ
เขาเคลมนะครับว่าเป็นโกดังที่มีขายสินค้าทุกอย่าง และที่สำคัญคือยังไงตัวเล็ก
โอ้ ที่สำคัญนะครับ ถูกที่สุดในโลกด้วยนะครับ
ย้ำนะครับในโลกนะครับเขาบอกในโลกเขาไม่ได้บอกในประเทศนะครับ
ในโลกนะฮะ <chuckles> ครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพไปดูนะครับว่าเป็นเขาเคลมไว้อย่างนั้นจริงๆนะครับผมแล้วก็เราอะทำการบ้านมาแล้วเราอยากบอกว่าคือแบบที่เนี่ยมันใหญ่มาก
ใช่
แต่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันดูเล็กมากเลย แต่แอบไปเห็นข้างหลังมาเป็นไงตัวเล็ก
โอ้โฮ จะบอกว่าที่เข้าไปน่ะแค่ลานจอดรถก็คือยังเห็นไม่หมดอะ โตโต้ คือมันแบบว่า
จะบอกว่าใหญ่มากใหญ่จริงๆคือถ้าใครขับผ่านเส้นวัดลาดปลาดุกอ่ะจะรู้ว่าเป็นอาณาจักรการขายสินค้าที่เยอะและใหญ่มากๆเลยทุกคนแล้ววันนี้นะครับเราไม่ได้มากันแค่2คนนะครับผม
จริง ใหญ่มาก ใช่ครับ
เรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
ใช่แล
แขกรับเชิญทุก
้ว
EP เลยเรานี่เหมือนจะแบบ
ใช่ครับ
พาคนมาทัวร์กับเราตลอดเวลาจริงๆ
<chuckles>
นะครับผม
แต่ว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ เป็นสายช็อปตัวแม่เลยนะครับผม
สายช็อปตัวแม่ตัวแม่จริงๆครับแม่จริงๆนะครับผม
ตัวแม่จริงๆนะครับ
ยังไงทุกคนอยากรู้กันแล้วว่าอาณาจักรของเปี่ยมศักดิ์ 99 นะครับผมใหญ่โตมโหฬารและมีสินค้าอะไรขนาดไหนนะครับเริ่มอยากรู้กันแล้วใช่ไหม
โอเค ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยละกันนะคร
ครัับผมถ้ากดแล้วเรียบร้อยตามเรามาได้เลยแต่อย่างแรกเลยเราจะพาทุกคนไป
บ
เจอแขกรับเชิญเราก่อน
ไปดูก่อน
นะครับผม ตามมา ตึบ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  เข้ามานี่ด้านหน้านะครับผม นี่ โอ้นี่โซนแรกนะ นี่โซนแรกนะครับนี่ โอ้นี่
ใหญ่มาก
มีชั้น2 ด้วยตัวเล็ก
ใช่
มีชั้น2ด้วยนี่นี่ดู มันคือกึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตแบบขนาดใหญ่เนาะ
มาก
และประเด็นคือเขาเคลมว่าขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
อย่าช้าหมดแล้วหมดเลยนะครับผมจะบอกว่ายังไงอะตัวเล็กเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นที่เนี่ยมีเริ่มต้นตั้งแต่3บาทยันหลักร้อยหลักพัน
ถูกต้อง
นะครับผมก็คือใครจะซื้อนะครับผมมีทุกอย่างจริงๆดูแต่ตอนนี้ประเด็นคือมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นี่เราจะไปเจอแขกรับเชิญได้ที่ไหน
นั่นน่ะสิไม่รู้อยู่ไหน
อุ๊ย อุ๊ยเจอแล้วไปเร็ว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  นี่ครับแขกรับเชิญของเราคุณแม่ของฟิล์มเป็นไงทุกคนบอกแล้วว่าวันนี้ตัวช็อปตัวแม่เลยแม่ไหมแม่จริงๆแม่ฟิล์มนั่นเองนะครับผมแม่ถืออะไรอยู่ครับ
แม่ฟิล์ม ตัวแม่ตัวจริงนะคะ <laughs> อันนี้แม่ได้อะไรแม่
โอ้ไอ้นี่นะที่วางจานเปล่า
กี่บาทแม่
7 บาทเอง
7 บาททุกคนดู
7 บาท
5 บาท
ใช่เริ่มต้น3บาทใช่ไหมแม่เห็นเริ่มต้น3บาทเนอะแล้วมันใหญ่มากนี่แค่โซนแรกนะทุก
ใช่
นี่
คนดู อันนี้เป็นพวกเครื่องมือช่างเครื่องมือแบบ อุ้ยหลายอย่างเลยอะไม้บรรทัดเครื่องเขียนมีหมดเลยทุกคน ดู จะบอกว่ามันมีทั้งราคาแบบเนี่ยสมมติเนี่ยมีทั้งราคาปลีกราคาส่งก็มี6ชิ้น12ชิ้นขึ้นไปนะครับผมเนี่ย ดูดิใหญ่มากอะ ใหญ่ไม่พอคือของเยอะมากทุกคนจะบอกว่ามีทุกอย่างจริงๆนี่แต่ถ้าสมมุติว่าห้ามตัดสินค้าเองอ๋อก็คือสายไฟอะไรพวกนี้เนาะ นี่เป็นสินค้าช่างนี่ปลั๊กไฟ ขอโทษนะครับอันนี้คือมายังไม่ถึง5นาทีเลยนะครับแม่ได้ขนาดนี้แล้วนะครับทุกคน
เพราะว่าถ้ายิ่งซื้อเยอะอะก็จะยิ่งถูกลงอีกนี่ไงเขาเขียนอยู่
ใช่เพราะว่าราคาเขามีทั้งราคาขายปลีกขายส่ง
ใช่นี่
ตั้งแต่6ชิ้น กับ12ชิ้นขึ้นไปราคาก็จะได้ขายส่งนี่เห็นไหม
ใช่ นี่ไงนี่ไงราคาปกติ 15 บาทใช่ไหม ถ้าคุณซื้อ 6 ชิ้นก็จะลดลงไปอีก 13 ถ้า 12 ก็ลดอีก 11 บาท
ถูกอย่างนี้วันนี้รถของเราจะขนพอไหมเพราะว่า
ไม่น่าพอ <chuckles>
แม่น่าจะช็อปกระจุยกระจายนะครับนี่ยังไม่ผ่านไปล็อกไหนเลยนะครับ
จริงครับ นี่แค่ล็อกแรกของวันนี้
นี่แค่ล็อกแรกอยู่เลยนะครับ
นี่อย่างอันนี้
นี่
อันนี้กี่บาทผ้า
12 ชิ้นขึ้นไป12 บาท
อ๋อต่อชิ้นเหรอแม่ต่อซองใช่ไหม
12 บาท
ใช่
โอ้ผ้า
แต่นี้เราก็ยกเลย
เหมือนผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรได้เนาะอันนี้เนาะแม่เนาะโอ้
ใช่ แล้วเราก็ไปไว้ที่บ้านเรา
อ๋อ จะบอกว่ามีทุกอย่างจริงๆครับนี่ กระปุกออมสิน ก็มีฟิวเจอร์บอร์ดก็มี นี่มีมุ้งด้วยนะครับทุกคนนี่เห็นอะไรไกลๆนั่นไหมนะคือนั่นนะโกดังยังไม่หมดนะนี่คือแค่โซนแรกนะครับ ถุงเท้า
แม่
ถุงเท้าก็มีนี่มีถุงเท้าลูกส่งลูกเสือมีหมดร้านเขาขายสินค้าทุกอย่างจริงๆไปเราพร้อมกันจะไปโซนต่อไปกันหรือยัง
เขาขายทุกอย่างจริงๆ พร้อมแล้ว
ไปเลย อ๋อนี่นะครับแต่ละโซนเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าล็อกนี้มีขายแบบดอกไม้ปลอมธูปเทียนเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้ยาอะไรอย่างนี้นี่มีเทียนด้วย เฮ้ยคือมัน ทุกอย่างไปปะทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆอะ ถ้วยชามรามไห1ชิ้น18 บาท นะครับอ่ะแก้วเกิลใดๆใครอยากจะ ทำธุรกิจครับเปิดร้านนู่นนี่นั่นมาซื้อภาชนะนะครับเปิดร้านหรือเข้าบ้าน ที่นี่มีหมดนะครับนี่อ่ะเดินไปดูนี่มีถ้วยมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่เฮ้ยอันนี้น่ารักมากชามพลาสติก น่ารักอ่ะดูดิกี่บาทอ่ะ ถ้าซื้อเหมาโหล12 บาท
อืม
เอ้ย17 บาทโทษที
17 บาท
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
ถ้วยน้ำจิ้มเอาไหม อะไรน่ารัก
ตัวเล็กน่ารัก
ถ้วยหรือ
โยงเก่งนี่อ่ะเดินเข้าไปดูเลยเนี่ยช้อนทองช้อนเงินช้อนทองคาบช้อนเงินช้อนทองมาหรือเปล่าเราอ่ะ
จริงสุดๆข้ามช้อนเงินช้อนทองมาเกิดไม่ใช่
นี่ นี่อย่าได้คาบจริงนะคุณ
เออ
<laughs> เฮ้ยน่ารักเฮ้ยเหมือนช้อนที่บ้านเลย
ใช่เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบยาวเหมือนเกาหลี
เฮ้ย เออน่ารักเอ้ยมีมีดด้วยนะ
ไหน
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะทุกคน เอามาละเอาไปจิเอาไปกินรามยอนนะรามยอน
เออ กินจะกินลาบ
กินละ จะบอกว่าที่เนี่ยเขาจัดของแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอเลย
เป็น category
คอลเลกชันไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
เป็น
นึกว่ากล่องสุ่มครับที
ไม่ใช่
จัดของไว้แบบว่าเป็นแบบ
เป็นประเภท
category แบบว่าชัดเจนเลยหมวดห้องหมวดเครื่องครัวหมวดชามรามไหหมวดวัสดุก่อสร้างหมวดเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
เขาแบบ
ถ้าช้อนก็คือจะมีแค่ช้อนแบบ
ชัดเจนมาก ถ้าช้อนก็คือจะมีแค่ช้อนเลยช้อนเงินช้อนทองช้อนโลหะช้อนพลาสติกเดี๋ยวอะไรครับแม่
เออ ดู
ช้อนช้อน
เอาไปไหนครับแม่
สวยมากเลย เอาไปไว้ที่บ้านเรา
นี่ คือเอาหมดเลยเหรอครับแม่
ใช่
12 ชิ้นขึ้นไป
12 ชิ้น
ป๊า ดทุกคนเชื่อหรือยังว่าตัวแม่
ตัวแม่จริงๆบอกแล้ว
จริงๆ
อันนี้น่ารักอ่ะแม่
เคยเป็นไหมแบบว่าไปไหนมาไหนแล้วแบบว่าช้อนเนี่ยซื้อไปเท่าไหร่ก็หาย
เออมันเป็น
งงไหม
เป็น
เป็นไหมแม่
อะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์มากเลยใช้ไปใช้มานี่ไม่เหลือเลย
ใช้ไปใช้มาหายไปไหนก็ไม่รู้ทั้งๆที่อยู่กันแค่2 คน
ใช่
ช้อนเนี่ยช้อนทั้งช้อนทั้งส้อมเนี่ยอยู่ๆก็หายงงมากไอ้นี่ช้อนอุ้ยมีตาม้าลายด้วยแม่
ใช่คือของเขาอ่ะไม่ใช่แบบยี่ห้อทั่วไปนะคือเป็นยี่ห้อแบบ
อุ้ย ของเขาก็ไม่ได้กะโหลกกะลาโก่งกงนะเอาดีดี
ชั้นนำเลยอ่ะเออ
อ่ะเรามาหมวดแก้ว หมวดแก้วจ้ะหมวดแก้ว นี่ดู หมวดถ้วยน้ำจิ้ม มีตั้งแต่3ช่อง2ช่อง1ช่องโอ้โห อะไรจะขนาดนี้ นี่ นี่นะครับใครอยากได้ feel แบบไปจัดร้านค้าถ้วยน้ำจิ้มโอ้โห พริกกระเทียมไหมครับพริกกระเทียมนี่นะครับ น้ำจิ้มนี่ไหมครับ วิน้ำจิ้มพริกกระเทียมครับ
ใช่พริกกระเทียม
ดูครับหญ้าทงหญ้าเทียมก็มี นอกจากหญ้าเทียมแล้วนะครับยังมี
ไม้กอล์ฟ
ไม้กอล์ฟด้วยนะครับ
ตีไม่เป็นก็ป้องกันตัวได้นะจ๊ะ
ตีไม่เป็นแต่เอาไว้ป้องกันตัวได้นะครับเริ่มต้นเท่าไหร่59
ก็
บาทไม้กอล์ฟคุณพระ มีตั้งแต่59 บาทยัน99 บาทนะครับไม้กอล์ฟเนี่ย ดูเดี๋ยวให้ดูอะไรนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูอะไรนะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมดูกับทุกคนยัง พร้อมแล้วดู
อันแต่
ดู มันกว้างใหญ่มากเดี๋ยวประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ยิ่งใหญ่มโหฬาร
หันหลังยังมีอีกชั้นนะจ๊ะ ไม่ได้หมดแค่นี้นะจ๊ะ ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะจ๊ะ
นู่น
ถ้วยชามลำไหนั่นข้างล่างนะครับนู่นห้องน้ำลานจอดรถนะครับทุกคน ใครจะซื้อของเข้าบ้านนะครับหรือว่าใครจะซื้อของเข้าร้านแนะนำให้มาที่นี่อยู่อำเภอบางใหญ่ซอยวัดลาดปลาดุกจังหวัดนนทบุรีไม่ไกลเลยนะครับเข้ามาจากปากซอยวัดลาดปลาดุกประมาณ 8-10 กิโลไม่เกินประมาณนั้นนะครับ ตัวเล็กทำอะไรเมื่อกี้
ฮะ
ทำอะไรเมื่อกี้
อะไรเหรอ
กางเกงในเข้าวินเหรอ
ไม่ใช่มัน พื้นมันไม่เท่ากันแล้วมันจะเอียง
อ๋อพื้นมันไม่เท่ากันเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูป้ายอ่ะ เขาเคลมว่าราคาถูกที่สุดในโลกนี่ ดู เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างอีกรอบหนึ่ง นั่นแล้วก็มี ชั้น2 ไปนู่นยาวไปนู่น เตาย่างหมูปิ้ง
ใช่หมูปิ้งเอาไปทำหมูปิ้งที่บ้าน
นี่พอพูดถึงหมูปิ้งไม่ได้เลยตาตื่นเลยนะ
จริง หิวเลย
นี่ครับเป็นเตาถ่านเตาย่างหมูเนี่ยเตาหมูเห็นไหม6 เส้น นี่เตาย่างบาร์บีคิวก็มีหมดอะที่นี่คุณจะเอาอะไรคุณเดินมาเลยดีกว่า นี่เขาบอกว่าจำหน่าย จานชามกระเบื้องเซรามิกราคาพิเศษส่งใหญ่ที่สุดในซอยเลยนะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเมลานินแท้ 100% ด้วยนะครับ นี่ดู นี่นะครับแก้ว นะครับพลาสติกทั้งหลายนะครับนี่แม่พิมพ์ทั้งหลายที่เป็นพลาสติกนะครับ ถ้วยพลาสติกแก้วพลาสติกเอ่ย กล่อง สำหรับแบบคนที่แบบขายของสดแล้วก็แบบใส่น้ำแข็งแล้วก็ โชว์นึกออกไหมแบบเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบไส้กรอกอะไส้กรอกทอดไส้กรอกย่างอะไรเงี้ยนึกออกใช่ป่ะแบบตามรถเข็นหรืออะไรเงี้ยครับก็จะใช้ตู้แบบพวกนั้นได้นะ นี่ใครอยากได้แบบที่นึ่งนี่นะครับ นี่เครื่องครัวละอันนี้มาเครื่องครัวก็พวกแบบ มีดตะหลิว ช้อน ทัพพีอะไรแบบนี้ มีทุกอย่าง ยันกระเป๋าเดินทางก็มี นะครับกระทะเอ่ย ไมโครเวฟเอ่ย หม้อย่างหม้อปิ้งหม้อต้มเอ่ย ไฟ มือสอง นะครับ20 บาทก็มีฟิลเฟิลกระทะใหญ่นะครับ ปิ่นโตก็มี นะครับ ตะแกรงถาดใดๆ หม้อหุงข้าวเหยือกน้ำ เฮ้ยเอางี้ง่ายๆเลย จะ <laughs> บอกว่าบรรยายไม่หมดอ่ะ คือมัน ทุกอย่าง ทุกอย่าง everything จริงกับเบลจริงๆทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆอยู่ที่นี่แล้ว one stop service นะจ๊ะ คือมาที่นี่ได้ครบทุกอย่าง เดี๋ยว ระหว่างนี้ หาแม่กับฟิล์มก่อน โอ้โห แม่ยังบอกว่ายังไม่สาแก่ใจเลย
เดินทุก
แม่บอกกำลังมัน
ช่อง
อันนี้เป็นเหมือน เครื่องกดน้ำ เหงื่อแตกแล้ว เหงื่อแตกแล้ว
ในนี้มันร้อนอ่ะ
ตอนนี้เรา ร้อนมาก เริ่มมีเหงื่อกันแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่กันชั้น2นะครับดูนี่หน้าตัวเล็กนะหน้าบานมากตอนนี้
เอือดไปหมด
นี่เรามาดูชั้น2กันนะครับ
ชั้น3แล้ว
2 ครึ่งเมื่อกี้
2
ชั้น3ชั้น2นี่เหมือนจะเป็นพวกแบบพลาสติก ใดๆ นี่ มีหมด ตะกงตะกร้า นะจ๊ะ ขวดนมเครื่องปงเครื่องปั๊ม นี่ แพ็กเกจจิ้งต่างๆลิ้นชักโอ้โหพลาสติก เฮ้ยจะบอกว่ามีเหมือน แบรนด์ดังในห้างที่แบบว่าเขาขายกันเลย <laughs> จริงพลาสติกสีสันฉุดฉาดมากนี่อะใครจะเปิดร้านที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรที่ใส่ทิชชู่ อะ ไปเย็ก
ก็นี่289
โอ้โหคือเชื่อแล้วแหละว่าที่นี่มีทุกอย่างจริงๆแม่
จริง
จริง
ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ
ฉันอยู่นี่
อุ้ย
300
อันนี้คือเหมือนกับแบรนด์ที่อยู่ในห้างเลยเนาะที่แบบ
ใช่
<laughs> ที่ขายอยู่ในห้างอ่ะมีเนาะแบบเนี้ย
อย่างดีเลยนะซูเปอร์ล็อกน่ะ
เห็นไหม อันนี้ก็อย่างดี
อะไร
อย่างหนาเลย
อะไรนะ
หน้า เฮ้ยมันจะกัดแล้วไอ้คนหรือหมาเนี่ย ถ้วยถังกระมังหม้อตึงๆ
<chuckles> ตึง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 
อ่ะใครอยากได้ที่แบบว่ากดซอสบีบซอสนะ บีบซอสนะ ถ้วยซอสนะอ่ะ โหลหวานเย็นอะไรเงี้ย
อืมนี้
อ่ะซอสบีบซอสอ่ะ
ไฮโซโบใหญ่
มีอะไรแล้วที่เราต้องซื้อเพิ่มไหมเยอะแยะเลยพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบของมันเยอะมากอ่ะเราก็อยากได้ไปหมดเลยเอาจริงโต๊ะพับ โต๊ะพับโต๊ะหนังสือโต๊ะเรียนที่รีดผ้า
ลาวตากผ้า
ฮะ ราวตากผ้าถามจริง ไม่มีอะไรบ้าง
เออไม่มีอะไรบ้างตอนเนี้ยงง
เขาแบบไปที่ไหนเขาก็ไปตรงมุมไหนเขาก็สรรเสริญนะเขาแบบว่าอวยพรเราเหมือนกันเนาะ ขอให้รวยตลอดกาลยันชาติหน้า คือเขามีป้ายเนี้ย
อุ๊ยตาย
เกือบทุกที่ของที่เนี้ย
<chuckles> อะไรเงี้ย
นี่นะคะมีผ่าน มีสแกนสอบถามนะครับเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าสอบถามสินค้าได้ผ่าน QR code นี้แล้วนะครับ ยังครับยังไม่หมด ยังเหลือ โซนที่เป็นเกี่ยวกับถ้วยชามรามไหที่เป็นเซรามิกนะครับเดี๋ยวพาไปดูตามมา อันนี้เราออกมาโซนช่วยทำรามไหด้วยช่วยชามโอ้ยไม่ใช่ถ้วยชามรามไห
ถ้วยชาม
ที่เป็นเซรามิกนะครับผมราคาติดอยู่ที่สินค้าแล้วนะครับความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติของเรานะที่ร้านเปี่ยมศักดิ์
อุ๊ยตาย อ๋อนี่ไงเขามีแบบส่งออนไลน์ด้วย
99 นะครับนี่ ถ้วยชามรามไหสินค้าราคาพิเศษนะครับนี่ดู
อุ๊ย
เมื่อกี้ชั้น1กับชั้น2ตรงนู้นเนาะนี่อันนี้คืออีกโซนหนึ่งข้างล่างทั้งหมดนี่ยาวไปนู่น นั่นเมื่อกี้คือข้างบนที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับตรงนู้น
เออ <chuckles>
ใช่มีแก้วด้วยนะนี่ แก้วน่ารัก
อุ๊ยแก้วน่ารักอะอันเนี้ย นี่
แก้วแบบกินแบบกาแฟอะไรเงี้ยตัวเล็กน่ารัก
ใช่อันนี้ด้วยเนาะ
ใหญ่ไหมอ่ะกว้างไหม กว้างไหมอ่ะ ให้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
นี่คือโกดังอย่าเรียกว่าโกดังเรียกว่าอาณาจักร อุ้ยมีคนเดินตามเรามา
โอ้โฮ ตายแล้วตายแล้วเดินตามไม่ทันเลยอะ <chuckles>
ขาสั้นไงเตี้ย
อ้าว <chuckles>
วันนี้เราสองคนมากันแบบว่าไม่มีสปอนนะครับมากันแบบด้วยใจ
จริงด้วยใจให้ทุกคนนะคะ
ด้วยใจนะครับด้วยใจ โยโย่ what's up เนี่ยเหนื่อยนะเอาจริง
เหนื่อยจริง
มันเดิน เยอะอ่ะมันกว้างมากเลยอ่ะ
นี่
แล้วคือ
<chuckles> ไม่ไหวช่วยด้วย
คุณแม่ก็ ยังสนุกกับการเดินอยู่
เคยแบบว่าซื้อของจะต้องร้องขอชีวิต
คือมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นเลยเดี๋ยว
คือ เออ
แล้วของไม่แพงเลยเริ่มต้นตั้งแต่3 บาท9 บาทแบบ เนี่ยดูดิ
นี่ดูเล่นๆ
ชามถ้วยอะ6 บาท
เนี่ย6 บาท
5บาทอะไรเงี้ย
จริง
ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้เดินขนาดนี้ถ้าไม่หมดก็คือจะใหญ่เกินไปแล้วแหละ นะ ว่าไหม
จริง
ก็คือตอนนี้แม่หายไปในจมในกองเซรามิกไปแล้วแม่ไปไหนไม่รู้ เป็นไงครับแม่วันนี้ได้ช้อปปิ้ง
โอ้เหนื่อยมากเลย ของเยอะ
เหนื่อยเพราะว่าของเยอะด้วย
ของเยอะมาก
แล้วก็ใหญ่ด้วย
ไม่รู้จะเลือกเอาอะ
<chuckles>
เดินเหนื่อยกันมากเลย3คน
ไรดี ใช
จริง
่
นะครับผมแม่ช้อปปิ้งมาแบบสะใจมากนะครับ
จุใจมากเลยครับเนี่ย
วันนี้ก็ถือว่าเราได้มาช้อปปิ้งคือสาแก่ใจแม่แหละนะครับ
ใช่
แล้วเป็นไงคลิปนี้
ก็
เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อยจริง
เหนื่อย
นะครับผม
คือไม่เคย
คลิปนี้เป็นคลิปที่เหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยนะครับผมแต่คลิป
เพราะของเยอะจริง
ใช่ของมันแบบของมันทุกอย่างอ่ะจริงๆเชื่อแล้วคำว่าทุกอย่าง
จริง ทุกอย่างมาก
จริงเดินไม่ทั่วเลยนะเนี่ย
ของที่เนี่ย มันทุกอย่างจริงๆนะครับนี่คือแบบเวลาจำกัดไงเราต้องทำธุระต่อก็เลยเดินกันได้แค่นี้แต่คือเนี่ยเดินพาทุกคนดูอ่ะ
ใช่
ก็เกือบครบแล้วอ่ะ
คือเกือบครบแล้วมันกว้างมากจริงๆ
จริง
กว้างมาก
นะครับคือถ้าใครมีเวลาแวะมานะครับที่เปี่ยมศักดิ์ 99 นะครับอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเข้ามาจากหน้าปากซอยวัดลาดปลาดุกเนี่ยประมาณ
ครับ ใช่แล้ว
8-10 กิโลนะครับอยู่ขวามือไม่ต้องไปกลับรถนะก็คือเลี้ยวขวาเข้าทางเปี่ยมศักดิ์ได้เลยนะครับผมอ่ะไปพูด
ใช่ครับ เข้าร้านเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับร้านนี้นะเขาเปิดทุกวันเลยตั้งแต่9โมงถึง2ทุ่มนะครับผม
ครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติของเราคุณแม่ของฟิล์มด้วยนะคร
ครับ ขอบคุณนะค
ขาประ
ับ
ะ
จำ
ครับผม
ขาประจำนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ในคลิปถัดไปนะครับเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเราจะพาไปเดทกับคุณแม่เมื่อไหร่นะครับก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับความสนุกของช่องเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนยังมีความสนุกความสุขให้ทุกคนได้เติมเต็มกันเรื่อยๆเลยนะครับผม
ใช่แล้ว <chuckles> ครับผม
สำหรับวันนี้เรา3คนนะครับขอตัวไปกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปัถัดไปนะครับผม
คร บเจอกันนะครับ
บ๊ายบาย พร้อมเสียตังค์แล้วใช่ไหมครับแม่ โอเค
ไป
เขาบอกว่าซื้อสินค้า12ชิ้นได้ราคาถูกที่สุดในโลก นี่นะครับ
ฮะ มีอันนี้ด้วย
ดูแม่ได้เต็มมากเต็มที่มาก1 โลแล้ว
2 โล
นี่ก็ออกใบกำกับภาษีได้นะครับที่นี่นะครับ ใช่ครับ